แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสุดยอดทีมปัจจุบันทำสถิติได้น่าทึ่งมากหลังเสียประตูมากที่สุดต่อ1ซีซั่นเพราะตอนนี้โดนกดไปแล้ว 85 ประตูรวมทุกรายการ ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่าแน่นอนว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ท้าทายมากสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮากด้วยผลงานที่ไม่น่าพอใจเท่าที่ควรการที่ทีมมีสถิติเสียประตูมากที่สุดในรอบหลายสิบปีถือเป็นสัญญาณว่ามีหลายๆด้านที่ยังต้องปรับปรุง ความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลและสถิติการเสียประตูที่สูงสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างและปรับปรุงทีมอย่างมีนัยสำคัญไม่เพียงแต่ในเรื่องของการเสริมนักเตะใหม่เข้ามาแต่ยังรวมไปถึงการปรับปรุงทั้งแท็กติกและสภาพจิตใจของผู้เล่นในทีมเพื่อให้พร้อมสำหรับการแข่งขันและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เอริค เทน ฮากมีงานหนักในการกู้วิกฤตและนำพาปีศาจแดงกลับมายังสภาพที่ดีอีกครั้งและอาจต้องใช้เวลาในการสร้างทีมและนโยบายใหม่ให้กับสโมสรในระยะยาว